สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ By ครูองุ่นพวงสีม่วงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคำตรงกันข้ามเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำตรงกันข้ามนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนทุกครั้งจะต้องมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งคือวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องอธิบายลักษณะคำที่มีความหมายตรงกันข้ามได้ถูกต้อง แล้วก็ตอบคำถามเรื่องคำตรงกันข้ามได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใฝ่เรียนรู้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความหมายนะคะของคำตรงกันข้ามก็คือคำที่บอก ให้ทราบว่าเป็นคำคำนั้นและก็มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เรารู้ความหมายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูตัวอย่างคำตรงกันข้ามกัน เอ๊ะ มันมีลักษณะอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ กระท่อมเห็นไหมคะ กระท่อมนะคะ โอ้เป็นเล็กๆมาก อ่ะดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือปราสาทเห็นไหมคะ ใหญ่โตโอ่อ่าเนี่ยค่ะ คือตรงข้ามกัน เห็นไหมคะ แบบมอซอมากกับใหญ่โตมากนะคะอ่ะมาดูคำต่อไปค่ะ ดีใจ เย่เห็นไหมคะ เสียใจเนี่ยค่ะ คือคำตรงกันข้ามนะคะ ที่ทำตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปศิษย์กับอาจารย์ ศิษย์ก็หมายถึงลูกศิษย์นะคะ เป็นเด็กนักเรียนเห็นไหมคะ กับครูเห็นไหมคะ เนี่ยตรงกันข้ามกันนะคะ ต่อไปค่ะ ดำกับขาวนะคะ นะคะ ต่อไปค่ะ อ้วนอย่างนี้เห็นได้ชัดเลยไหมคะ ตรงข้ามกันไหมคะ อ้วนใหญ่ตัวใหญ่มากกับผอมเห็นไหมคะ ตัวเล็กนิดเดียว นี่นะคะคือตัวอย่างคำตรงกันข้ามนะคะ ที่คุณครูนำเสนอให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น ส่วนคำตรงกันข้ามนะคะ ยังมีอีกมากมายค่ะลูก แต่เด็กๆนะคะจะหาดูและอ่านได้นะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ จะมีบอกมากมายเลยค่ะ มีอ้วนผอมดำขาวสูงใหญ่เป็นไงคะ สูงเตี้ยใหญ่เล็ก นะคะ บริสุทธิ์นะคะ อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แบบฝึกหัดนะคะ เราจะทำหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คือคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ เด็กๆมาดูกิจกรรมที่หนึ่งก่อนเด็กๆจะทำแบบฝึกหัดทุกครั้งนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านโจทย์ก่อน โจทย์คืออะไร หัวข้อที่เขาให้เราทำใช่ไหมคะว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง จะได้ทำได้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เตรียม หนังสือนะคะ แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยค่ะ และเปิดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ พร้อมดินสอและยางลบนะคะ อ่ะคุณครูให้เวลาเตรียมค่ะ หลังจากที่เตรียมแล้วนะคะ พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ว่าเขาให้ทำอะไรกันนะคะ อ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ใต้ภาพและอ่านข้อความทั้งหมด คือให้เด็กๆเขียนคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็อ่านด้วยนะคะ อ่ะมาดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ช้างตัวอะไรคะ ช้างตัว อ่าเฉลยค่ะ ใหญ่ ไก่ตัว เล็กนะคะ ช้างตัวใหญ่ อ่ะเราต้องอ่านด้วยเขียนแล้วอ่านด้วย ไก่ตัวเล็กนะคะ เด็กๆคงเสร็จแล้วเนาะ อ่ะมาดูคำต่อไปเลยค่ะ พี่ตัวอะไรคะ ดูสิคะลักษณะที่แตกต่างกัน พี่ตัวสูงนะคะ พี่ตัวสูงนะคะ อ่ะเด็กๆเขียนไปเลยนะคะ ดูไปพร้อมๆกับคุณครู น้องตัว น้องตัวอะไรคะลูก น้องตัวเตี้ยนะคะ พี่ตัวสูง น้องตัวเตี้ย อ่ะ ต่อไปนะคะ ส้มจำนวนอะไรคะลูก ดูลักษณะสิคะ ส้มเป็นไง ส้มจำนวนมากนะคะ ส้มจำนวนมาก ต่อไปค่ะ มะม่วงจำนวน จำนวนอะไรคะ มากคู่กับ เก่งมากค่ะ คู่กับน้อยนะคะ และอ่านพร้อมกันค่ะ ส้มจำนวนมาก มะม่วงจำนวนน้อยนะคะ อ่ะคุณครูให้เวลาทำค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะทำไปนะคะ ทำไปนะคะ เด็กๆให้เวลาทำนะคะ อ่ะเรามาต่อกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกให้นักเรียนเติมตัวอักษรลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ อันแรกคำว่าอะไรคะ เราเติมตัวอักษรตัวอะไรคะ สะ อ่า เก่งมาก สะอาดนะคะ สะอาดต้องคู่กับอะไรคะ สะอาดต้องคู่กับสกปรกนะคะ ต้องเติมสอเสือกับรอเรือนะคะ สกปรกนะคะ อ่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ คดอะไรคะ ไม่ได้คดเคี้ยวแน่นอน คดโกงนะคะ คดโกงต้องคู่กับอะไรคะ คือขี้โกงนั่นเอง อ่ะ คู่กับอะไรลูก ซื่อ นะ เด็กๆน่าจะรู้นะคะ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ก็จะเติมสอเสือกับยอยักษ์นะคะ ซื่อสัตย์ อ่ะ ต่อไปยากอะไรคะ ยากจน จนก็คือจอจานนะคะ เติมตัวพยัญชนะนะคะ ต่อตัวจอจาน พยัญชนะกับอักษรนะคะ เรียกได้สองแบบ มันคือเหมือนกันค่ะลูก ต่อไปร่ำนะคะ ร่ำรวยนะคะ เติมรอเรือ ต่อไปค่ะ อะไรคะสวยสวยอะไรลูกสวยงามเติมสอเสือกับงองูนะคะสวยงามต่อไปค่ะ ขี้อะไรคะลูกขี้เรนะคะเติมหอหีบค่ะลูก ต่อไปคืออะไรคะความอะไรลูกความ สุขเติมขอไข่นะคะต่อไปความ ทุกข์ก็เติมขอไข่เช่นเดียวกันนะคะอ่าเป็นอย่างไรบ้างคะแบบฝึกหัดเด็กๆทำได้หรือเปล่านะคะถ้าทำไม่ทันเราสามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอวิชาภาษาไทยของครูองุ่นพวงสีม่วงนะคะย้อนหลังได้เรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนคำที่มีความหมายตรงกันข้ามไปแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เด็กๆอย่าลืมไปอ่านด้วยนะคะอ่านหน้า นะคะอ่านหน้าหนึ่งร้อยเท่าไหร่เอ่ย อ่านหน้านี่นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะกับหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะมีคำมากมายเลยนะคะกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้ามเพื่ออะไรคะเด็กๆจะได้จำคำ คำตรงกันข้ามนะคะได้มากขึ้นและเป็นยังไงคะจะได้ เป็นไงคะเข้าใจคำตรงกันข้ามมากขึ้นนะคะวันนี้เป็นอย่างไรบ้างวิชาภาษาไทยง่ายไหมคะถ้าง่ายนะคะก็เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะจะได้เก่งมากขึ้นวันนี้คุณครูองุ่นขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย